ค่ะ สวัสดีค่ะ แพตตี้นะคะ วันนี้แพทก็มีเคล็ดลับความงามมานำเสนออีกแล้วค่ะ กับเซตครีมค่ะ ที่ช่วยบำรุงให้หน้าขาวใสค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อเชอริสค่ะ เริ่มด้วยตัวแรกเลยนะคะ กับโฟมล้างหน้าค่ะ White Pearl Daily Cleanser Foam ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อที่ช่วยให้ผิวหน้าดูขาวสว่างใสนะคะ ด้วยสูตรไข่มุกสีขาวค่ะ แล้วก็ช่วยขจัดสิ่งที่อุดตันในรูขุมขนด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทจะสาธิตวิธีการใช้โฟมล้างหน้าให้ดูค่ะ เห็นไหมเอ่ย เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ชโลมหน้าให้เปียกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ บีบโฟมลงบนฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ถูให้เกิดฟองค่ะ แล้วก็ ทาลงบนใบหน้าเลย เมื่อทาทั่วใบหน้าแล้วนะคะ ก็ล้างออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ เช็ดหน้าให้แห้งนะคะ ด้วยผ้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับขั้นตอนการล้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะว่า ผิวขาวใสขึ้นมาทันทีเลย นี่ที่สำคัญหน้าไม่มันแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะกับ เชอริสค่ะ อันนี้เป็นตัว Instant Skin Refresh Cream ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ ช่วยให้เซลล์ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้า แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหน้าด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะก็ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะคะ เปิดขวดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ บีบครีม แตะไปห้าจุด แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัว night cream ค่ะสำหรับกลางคืนนะคะ Cherish Intensive White Skin Night Cream นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ช่วยปรับสภาพสีผิวด้วยสูตรเข้มข้นนะคะ ช่วงเวลากลางคืนค่ะ เพื่อผิวขาวกระจ่างใสเสมอกันทั่วใบหน้า ก็จะช่วยปรับสีผิวนะคะ ให้ขาวสว่างใสนั่นเองด้วยสูตรเข้มข้นนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เปิดฝา แล้วก็บีบครีมแบบนี้ค่ะ กดข้างบนนะคะ ครีมก็จะออกมา แล้วก็แต้มให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ห้าจุด เรียบร้อยแล้วนะคะกับ สาม ขั้นตอนง่ายๆค่ะในการดูแลผิวก่อนนอนทุกวันของแพทนะคะ เห็นไหมคะว่าผิวขาวใสนะไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยด้วยนะคะ ที่สำคัญคนแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าผิวแพทเป็นผิวที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้แพทก็ต้องลาไปกันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวต่อไปติดตามคลิปแพทจะมีเคล็ดลับความงามอะไรมาแนะนำนะคะ ต้องอย่าลืมรอติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ